โรงเรียนสมุทรปราการของเรานะครับ ฟ้าเหลืองนะครับ วันนี้ได้เป็นโรงเรียนพระราชทานนะครับ โรงเรียนขนาดใหญ่เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะครับ ตอนนี้โอ้โหเป็นความภูมิใจนะครับ ฟ้าเหลืองของเรานะครับ ตอนนี้ เรามาดูบริเวณโรงเรียนกันครับ ตอนนี้อ่านี่ประวัติโรงเรียนของเรานะครับ หลายคนอาจจะไม่มีเวลาอ่านนะครับ ตอนนี้โรงเรียนของเรานะครับ ตั้งเมื่อปี สองพันสี่ร้อยยี่สิบหก นะครับ พระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระยาดำรงราชานุภาพนะครับ ทั้งยังดำรงพระยศเป็นพระองค์เจ้าดิษ สวรกุมารนะครับ ได้เสด็จลงมาตั้งโรงเรียน หนังสือไทยขึ้นที่วัดกลางนะครับ ในปี สองพันสี่ร้อยยี่สิบเก้า พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับ ทรงมีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าจัดตั้งโรงเรียนที่มีอยู่เดิม ตามพระอารามหลวงในให้วัฒนาถาวรขึ้นกว่าแต่ก่อนนะครับ โรงเรียนวัดกลางเมืองสมุทรปราการได้รับพระราชทานพระพระมหากรุณาธิคุณในครั้งนั้นด้วยนะครับ ในปี สองพันสี่ร้อยหกสิบ กระทรวงธรรมการได้เปลี่ยนชื่อโรงเรียน วัดกลางเป็นโรงเรียนมัธยมวัดกลาง ในปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก กระทรวงศึกษาธิการได้ออกประกาศเปลี่ยนชื่อโรงเรียนรัฐบาลทั่วราชอาณาจักรโรงเรียนมัธยมวัดกลาง จึงเปลี่ยนชื่อเป็นโรงเรียนสมุทรปราการ ในปี สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด ย้ายสถานที่ตั้งโรงเรียนจากวัดกลางมาอยู่ที่สถานที่ปัจจุบันนะครับเนี่ยครับโอ้โหนะครับตรงนี้นะครับมาตั้งมาปี สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด นะครับ นี่เลยและนี้เป็นที่ตั้งของนี่ครับสมาคมศิษย์เก่าโรงเรียนสมุทรปราการมูลนิธิสมาคมศิษย์เก่าโรงเรียนสมุทรปราการชมรมผู้ปกครองและครูโรงเรียนสมุทรปราการนะครับนี่ครับนะครับเราอยากจะเชิญชวนนะครับในวันเสาร์ที่ สิบสี่ ธันวาคม หกเจ็ด นะครับเชิญชวนทุกคนนะครับมาร่วมงานราตรีฟ้าเหลืองนะครับแล้วตอนนี้ก็แนะนำว่าจะมีวิธีการเดินทางที่สะดวกนะครับ ก็มานี่แหละครับมารถไฟฟ้า บี ที เอส นะครับลงตรงนี้ปุ๊บเป็นโรงเรียนเดียวนะครับที่มีสถานีรถไฟฟ้าเป็นของตัวเองนะครับลงปุ๊บถึงปั๊บนะครับจอดรถง่ายนะครับก็อยากจะเชิญชวนนะครับทุกคนนะครับมาร่วมงานครับวันเสาร์ที่ สิบสี่ ธันวานะครับ นี่เลยแล้วเดี๋ยวเราเข้ามาตอนนี้ก็ องค์พระสมุทรปัญโยที่เรา เคารพบูชานะครับทุกวันนะครับ มาที่นี่นะครับ แล้วก็ตอนนี้ให้ดูอันความคืบหน้านะครับ ตอนนี้ มาฉลองสนามหญ้าเทียมครับ นี่เลย สนามหญ้าเทียม นะครับ สนามหญ้าเทียมนี่โอ้โห ไมกี้ครับ ปีนี้สำเร็จนะครับ หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด ปีนะครับ เราได้เห็นแล้วครับโรงเรียนของเรานะครับ เยี่ยมมากครับตอนนี้ นี่เลยโอ้ ครับเป็นความภาคภูมิใจของรุ่นเรานะครับ ตอนนี้ได้แล้วครับสำเร็จนะครับตอนนี้หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด ปีนะครับโรงเรียนสมุทรปราการนะครับ ก็ฝากเชิญชวนนะครับ เจอกันนะครับ พี่น้องชาวฟ้าเหลืองนะครับ หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด ปีราตรีฟ้าเหลืองนะครับในวันเสาร์ที่ สิบสี่ ธันวาคม หกเจ็ด นะครับ ช่วยกัน ไลค์ช่วยกันแชร์นะครับ ใครที่มีข้อมูลนะครับ วันนี้ก็อยากจะเชิญชวนทุกคนนะครับ ให้มาเจอกันนะครับ สามารถซื้อบัตรได้ที่โรงเรียนสมุทรปราการหรือติดติดต่อผ่าน ที่เว็บไซต์เพจ หรือว่าติดต่อคนที่ประสานงานนะครับ วันนี้ในนามของสมาคมศิษย์เก่าโรงเรียนสมุทรปราการอยากเจอพวกเราทุกคนนะครับ มาร่วมภาคภูมิใจนะครับในโรงเรียนของเราด้วยกันนะครับ ตอนนี้ก็ถือเป็นโรงเรียนชั้นนำนะครับโอ้ อันดับหนึ่งของสมุทรปราการอยู่แล้วนะครับ ตอนนี้เราภาคภูมิใจนะครับ ตอนนี้เราได้สร้างสรรค์นะครับ สิ่งดีๆกับสังคมนะครับ สร้างศิษย์ลูกศิษย์ลูกหาเพียบนะครับ ตอนนี้ถือว่าเป็นเราเป็นส่วนหนึ่งนะครับของโรงเรียนสมุทรปราการนะครับ ก็ฝากเชิญชวนพี่น้องทุกคนนะครับ เจอกันนะครับวันเสาร์ที่ สิบสี่ ธันวาคม หกเจ็ด นะครับ ราตรีฟ้าเหลืองนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ